เรื่องของกยศก็เป็นข่าวดีสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาค่ะ
อืม ครับ
โดยเรื่องนี้ค่ะนางสาวศศิการวัฒนาจันทร์ค่ะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านก็บอกว่าครม.มีอนุมัติการขอรับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2568 งบกลางค่ะรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นเพื่อที่จะสนับสนุนและก็ส่งเสริมการศึกษาโดยการให้กู้ยืมเงินเพื่อการศึกษาแก่นักเรียนและก็นักศึกษาค่ะตามที่กระทรวงการคลังเสนอโดยมีวงเงินทั้งหมดนี้2,800,000
อืม
บาทเลยค่ะเพื่อที่จะเป็นค่าใช้จ่ายสนับสนุนและก็ส่งเสริมการศึกษาให้กู้ยืมนะคะโดยค่าเล่าเรียนและก็ค่าครองชีพระหว่างการศึกษาในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568ค่ะก็จะมีการเริ่มดำเนินการให้กู้ยืมตั้งแต่เดือนเมษายน
ครับ
2568 แล้วก็ให้กยศนี่เร่งดำเนินนโยบายในการกระตุ้นการชำระหนี้ให้เกิดเป็นผลเป็นรูปธรรมตามขั้นตอนทางกฎหมายค่ะแล้วก็ให้มีเงินเพียงพอเพื่อที่จะให้มีเงินเนี่ยเพียงพอต่อการดำเนินงานในปีงบประมาณ 2568ค่ะ
ครับรองรูรกการเล่งเรื่องการข้อรับจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบกลางนะครับรายการเงินสำรองเผื่อกรณีฉุกเฉินหรือว่าจำเป็นในวงเงินมากกว่า100 ล้านบาทเนี่ยซึ่งระเบียบว่าด้วยการบริหารราชการรายจ่ายงบประมาณรายจ่ายเงินสำรองรายจ่ายกรณีฉุกเฉินนะครับปี62นี้แหละครับก็กำหนดให้หน่วยงานปรับนะครับหน้าปริมาณนำเรื่องเสนอต่อการอนุมัติต่อคณะรัฐมนตรีโดยเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับได้ให้กระทรวงศึกษาธิการเข้าไปครับอุดมศึกษานะ และก็กระทรวงศึกษาธิการนะและก็สำนักงานสภาพัฒน์นี่แหละครับ เสนอความคิดเห็นเพื่อประกอบพิจารณาของครม.ด้วยนะครับนะก็แน่นอนเรื่องนี้สำคัญนะ
อืมค่ะ ค่ะ
เรื่องของกยศนักเรียนได้มีทุนในการเล่าเรียนครับ